สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ จะเสนอการทำขนมไทย ซึ่งนับวันนี้หาทานได้ยากแล้วนะคะ นั่นก็คือเกสรลำเจียก เรามาดูเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือแป้งข้าวเหนียว เราใช้หนึ่งถุงนะคะ แล้วก็อบควันเทียนข้ามคืนไว้หนึ่งคืนนะคะ อย่างที่สองเป็นมะพร้าวทึนทึกเลือกแบบอ่อนนะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็จะเป็นน้ำตาลทราย อย่างที่สี่เป็นน้ำคั้นจากใบเตยค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวิธีการทำตัวไส้กันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ มาดูวิธีการขูดมะพร้าวก่อนนะคะ เพราะว่าการขูดเนี่ยจากมะพร้าวที่เราเลือกมาแบบอ่อนแล้วเนี่ย ขูดจากขอบก่อนนะคะ แล้วจนค่อยๆลงไปข้างล่างนะคะ วิธีการขูดก็คือขูด ขูดเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแรงมาก เพราะเราต้องการให้ได้เส้นที่สั้นและบาง เพื่อที่เราจะทำไส้ได้ นิ่มนะคะ เพราะเนื่องจากถ้าเราขูดเป็นเส้นยาวๆหนาๆแล้วเนี่ย อันนั้นน่ะเหมาะกับการที่เอาไปใช้โรยหน้าขนมแทนประพวกประเภทพวกขนมต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั้นเขาจะขูดยาวๆชิ้นยาวๆใหญ่ๆหน่อย ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวต่อไปเรามาดูการผัดตัวไส้เลยละกันนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำไส้กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกก็คือ เอามะพร้าวที่เราขูดไว้เนี่ยนะคะ ใส่ใน กะละมังนะคะ แล้วก็ถ้าสังเกตถ้าขูดที่เรามีสีน้ำตาลติดมาเนี่ยเอาออกนะคะ เราไม่ใช้เพราะเวลาตอนเราทำไส้เนี่ย เอ่อ มันจะเห็นชัดเจนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลือกเลือกออก ต่อมาใส่น้ำตาลค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ คือการคลุกมะพร้าวกับน้ำตาลให้เข้ากัน เป็นการหมักไปในตัวนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะใช้ใส่ถุงมือแล้วก็ขยำใช้ขยำคลุกเอาก็ได้นะคะ ซึ่ง เราจะคลุกไปเรื่อยๆนะคะ จน จนเริ่มสังเกตเห็นว่าน้ำตาลเริ่มละลายจะมีน้ำออกมานะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะคลุกไปก่อน พอมันได้ที่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดในกระทะกันนะคะ ค่ะ จากหมักมะพร้าวกับน้ำตาลที่ได้เมื่อสักครู่ที่เราทำทิ้งเอาไว้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาผัดตัวไส้นี้ในกระทะกันนะคะ กระทะทองเนี่ยจะค่อนข้างร้อนง่ายนะคะ ไม่ไม่ต้องรอนาน ค่ะ เราก็จะผัดไป สักพักหนึ่งเนี่ยน้ำตาลจะเริ่มละลาย เราจะเริ่มสังเกตว่าจะมีน้ำออกมานะคะ คอยดูไฟด้วยนะคะ ถ้าเบาไปคุณผู้ชมสามารถเร่งขึ้นได้อีกนะคะ เนี่ยนะคะ ผัดจะเริ่มสังเกตเห็นใช่ไหมคะ น้ำตาลจะเริ่มละลายออกมา แล้วก็จะเริ่ม เป็นน้ำนะคะ เราใช้เวลาผัดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำเนี่ยแห้งงวด แล้วก็ตัวเนื้อมะพร้าวเองเนี่ยจะเริ่มใสขึ้นมานะคะ ตอนนี้เรารอสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว ต่อไปเรา จะมาดูการทำแต่งสีแต่งกลิ่นของตัวไส้กันนะคะ ค่ะหลังจากผัดไส้ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวมะพร้าวเนี่ยใส ใสแล้วเป็นเงาขึ้นมานะคะ ตอนนี้ หรี่ไฟนิดนึง เพราะว่าเราจะมาแต่งสีแต่งกลิ่นกัน แล้วก็ แป้งใช้แป้งข้าวเหนียวสักสองช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แต่ว่าดูตามปริมาณที่เราใช้สักช้อน ครึ่งละกัน แล้วก็น้ำ ค่ะเมื่อเราผสมแป้งกับใบเตยแล้วนะคะ เราก็นำลงมาเทใส่ ลงไปในส่วนผสมเลยนะคะ จะเห็นว่ามะพร้าวก็ มีสีเขียวขึ้น แล้วก็มีกลิ่นหอมใบเตยนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ผัดจน ไม่ไม่ได้ใช้เวลานานมากนะคะ หลังจากแป้งที่ใส่กับใบเตยเนี่ย จนกระทั่งมันเริ่มเกาะตัวจะเห็นว่าเวลายีออกเนี่ยมันจะไม่ค่อยออกแล้วมันจะเริ่มเป็นก้อนมากขึ้นเนี่ยค่ะ แสดงว่าใช้ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ยกพักให้เย็นแล้วมาปั้นเป็นตัวไส้กันนะคะ ค่ะ หลังจากผัดไส้แล้วก็พักให้เย็นตัวลงแล้วนะคะ ไม่ได้เย็นจัดนะคะ ยังพอที่เราจะใช้มือจับได้เนี่ย เราก็เริ่มปั้นไส้กันเลย วิธีการนะคะ เรามีตัวช่วยนิดนึง แทนที่เราจะใช้มือเนี่ย เรามีอุปกรณ์ช่วยนะคะ ก็คือถุงถุงพลาสติกเนี่ยนะคะ นำถุงพลาสติกมานะคะ ตัด สอง สองด้านนะคะ ตัดให้เป็น เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ตัดออกมานะคะ เป็นลักษณะนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องสวยงาม คือเราจะใช้แค่ส่วนตรงกลางเท่านั้นเองนะคะ วางวางไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ตักไส้เอา ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราต้องการความยาวของตัวไส้เนี่ยประมาณสักสองนิ้ว สองนิ้วครึ่งอะไรอย่างเงี้ย รูปร่างลักษณะของตัวไส้เนี่ย จริงๆถ้าดูดีๆอาจจะเหมือนลูกลักบี้อะค่ะ คือคือมันจะเป็น ป่องๆตรงกลาง แล้วก็มีปลายๆจะแคบลงนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ ใส่สักแค่ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็ พับถุงเงี้ยนะคะ ใช้ถูเงี้ยค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะออกมาเป็น ก้อน จะเห็นได้ว่าตรง ตรงกลางเนี่ยจะป่องนิดนึง แล้วก็ตรงปลายจะ แคบลงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางเรียงไว้ ค่ะ เราก็จะปั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า จนกว่าจะหมดนะคะ อันนี้จะ เริ่มหน้าตาดูคล้ายขึ้นมาหน่อยนึง ค่ะ ก็เสร็จแล้วหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำแป้งกันแล้วกันนะ ค่ะ ตอนนี้ไส้เราก็ปั้นแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เรามาทำตัวแป้งกัน ซึ่งแป้งเนี่ยใช้แป้งข้าวเหนียวที่อบควันเทียนไว้เนี่ยเราตัก แบ่งใส่ในชามเนี่ยนะคะ สัก กะกะกะดูอะค่ะ สามสี่ช้อน เพราะว่า เราจะทำการ นวดแป้งกับน้ำ แต่น้ำในที่นี้เนี่ย คือใส่พยายามใส่น้อยมากๆนะคะ อย่าอย่าเยอะ เพราะเพราะมันจะทำให้แป้งเปียกเกิน ใส่น้อยมากๆ แล้วใจเย็นๆหน่อยนะคะ ใช้ใช้ปลายนิ้วอะนะคะ ลวนแป้ง นวดลวนไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเงี้ย คือยังแห้งอยู่ เราก็ค่อยๆตักน้ำหยอดลงไปนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ใส่สักทีละช้อน สองช้อน เพราะว่า ถ้าใส่เยอะไปเนี่ยก็จะกลายเป็นแป้งเปียกไปเลย คุณผู้ชมบางท่านอาจจะใช้เป็นหัวกะทิมานวดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เราใช้เป็นน้ำเปล่า มานวด เนี่ยค่ะ ถ้าถ้าเริ่ม เห็นจะสังจะเริ่มสังเกตเห็นว่าแป้งเนี่ยจับตัวเป็นก้อน ใช้ปลายนิ้วเนี่ยนะคะ บี้ก้อนๆเนี่ยแหละค่ะ จับดูจะรู้สึกว่าเย็นๆมือชุ่มๆนิดนึงอะค่ะ จะไม่ แห้งแล้วก็แต่ก็ไม่ได้เปียกมากจนเกินไปนะคะ ก็ตอนนี้เรา ลวนแป้งไปก่อนนะคะ ข้อ ข้อสังเกตถ้าเรารู้สึกว่า มันเปียกมากเกินไปเราเติมแป้งได้ แต่ตอนนี้กำลังกำลังดีนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้เปียกมากเกิน แต่ว่าก้อนที่ใหญ่ๆก็ บี้ให้มันละเอียดเล็กลงหน่อยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปลองโรยแป้งลงในกระทะดูกันเลยแล้วกันนะคะ หลังจากที่เรา นวดแป้งหรือลวนแป้งได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาทำ ที่โรยแป้งที่เตากัน พร้อมกับใส่ไส้ที่เมื่อสักครู่เราได้พักเอาไว้แล้วเนี่ย วิธีการนะคะ ใช้กระทะก้นแบนนะคะ ไฟอ่อนนะคะ ขนมไทยต้องไฟอ่อนเอาไว้นะคะ เพราะว่า ใจเย็นๆ ใช้ตะแกรง แบบถี่หน่อยนะคะ เอาที่มีขนาดเล็กกว่ากระทะนะคะ เพราะบางทีถ้าใช้ใหญ่ไปก็จะเกิน หยิบแป้งมาสักกำมือหนึ่งนะคะ ยกกระชอนให้สูงขึ้นเหนือจากกระทะนะคะ ใส่แป้งลงไปพร้อมกับ ลวน ลวนแป้งนะคะ ให้เป็นวงกลม อันนี้เราเลือกกระชอนอันเล็กมา เราก็จะ ได้ลักษณะแผ่นกลมที่เราต้องการพอดีนะคะ สังเกตดูแป้งที่ตกลงไปเนี่ย พยายามดูให้เสมอเท่ากัน จุดไหนที่ ยังบางอยู่เนี่ยเราใช้มือไปลวนตรงนั้นให้แป้งมันตกในส่วนนั้นได้นะคะ นี่นะคะ เป็นวงกลมพอเรากลับมาพักไว้เหมือนเดิม ไฟอาจจะแรงไปนิดนึงนะคะ ก็คอยหลี วิธีการสังเกตนะคะว่าสุกได้ที่หรือยังเนี่ย ถ้าดูดีๆเนี่ยแป้งจากขอบๆเนี่ยจะเริ่มยกตัวขึ้น แสดงว่าแป้งสุกใช้ได้แล้วเนี่ยค่ะ เริ่มแยกตัวขึ้นออกจากกระทะแล้วนะคะ เรานำไส้ที่เราทำไว้เนี่ย ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใช้มือพัน อันนี้เราทำแบบม้วนน่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตัวเศษแป้งเนี่ย เก็บไว้ได้นะคะ เพราะว่า สามารถเอาไปทำขนมอย่างอื่นได้อีก เราก็หาภาชนะรองเก็บเอาไว้ ขนมที่ว่านี้คือขนมขี้มอดนะคะ จะใช้ในส่วนแป้งนี้ผสมกับมะพร้าวคั่ว แล้วก็น้ำตาลทรายเกลือแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะมาลองทำอันต่อไปดู ยกให้สูงเหนือเหนือกระทะขึ้นมานะคะ ใช้มือลวน ให้แป้งตกลงไป คือเร็วนิดนึง เพราะว่าถ้าช้าแป้งอาจจะสุก พยายามให้หนา เท่าๆกันนะนะคะ จุดประสงค์เราคือจะให้แป้งมันหุ้มตัวไส้นะคะ แต่ว่าไม่อยากให้หนามากเกินไป เพราะว่าเราก็ยังสามารถมองตัวไส้ข้างในอยู่ได้นะคะ เนี่ยเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ วางไส้เลย พับนะคะ พับเข้ามา เดี๋ยวเราจะทำแป้ง กับ ผสมกับไส้ที่เราทำไว้เนี่ยนะคะ จนหมดแล้วก็ เดี๋ยวเรามาจัดจานดูกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับ เมนูขนมไทยวันนี้เกสรลำเจียกหวังว่าคุณผู้ชมคงลองกลับไปทำดูนะคะ วันนี้ ขอลาไปก่อนกับคงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v ค่ะ